เกาะกูด ขุมทรัพย์ทางทะเลตะวันออกที่หลายประเทศจับตา เกาะแห่งนี้มีน้ำทะเลใสและธรรมชาติที่ยังบริสุทธิ์ แต่เบื้องหลังความสวยงามนี้กลับมีเรื่องราวที่หลายคนไม่รู้ เพราะนี่คือเกาะที่หลายประเทศจับตามอง ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ พลังงาน และยุทธศาสตร์ทางทะเล เกาะกูดเป็นของประเทศไทย แต่รัฐบาลกัมพูชาได้ขีดเส้นชายแดนใหม่ อ้างสิทธิ์ครึ่งหนึ่งของเกาะ รวมถึงทรัพยากรใต้ทะเลเช่น ก๊าซธรรมชาติและน้ำมัน ซึ่งทำให้เกิดคำถามว่าทำไมถึงเพิ่งมาอ้างสิทธิ์ในขณะนี้ ทั้งที่ปัญหานี้มีมาตั้งแต่ปี 1972 และกัมพูชาไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้มาก่อน รัฐมนตรีบางคนได้หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาในช่วงรัฐบาลเพื่อไทยเข้ามาบริหาร ขณะนี้มีการเจรจาเกี่ยวกับเขตแดนที่ยังไม่เสร็จสิ้น โดยมีเสาแบ่งเขตที่หายไป และต้องค้นหาเพิ่มเติม การขุดก๊าซและน้ำมันในพื้นที่ที่ยังไม่ได้มีการแบ่งปันผลประโยชน์ อาจทำให้เกิดปัญหาขึ้นได้ เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวมีมูลค่าทรัพยากรสูงถึงหลายล้านล้านบาท เกาะกูดเป็นเกาะที่ใหญ่เป็นอันดับ 4 ของประเทศไทย และเป็นอันดับ 2 ของชายทะเลตะวันออก ตั้งอยู่ที่ปลายสุดของจังหวัดตราด อยู่ห่างจากชายแดนกัมพูชาเพียงไม่กี่สิบกิโลเมตร เกาะนี้ขึ้นชื่อเรื่องชายแดนที่เงียบสงบ ธรรมชาติบริสุทธิ์ ป่าฝนเขียวชอุ่ม และสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลที่อุดมสมบูรณ์ รวมถึงแนวปะการังและปลาหลากหลายชนิด นอกจากนี้ยังมีน้ำตกหลายแห่ง ซึ่งเป็นแหล่งน้ำจืดที่หายากสำหรับชุมชน ในเกาะมีประชากรประมาณ 2,000 คน นอกเหนือจากความดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้ว เกาะนี้ยังอุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่มีค่าเช่น ทรัพยากรป่าไม้ และอุตสาหกรรมประมงที่สำคัญ ซึ่งสร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับคนในพื้นที่ เกาะนี้ตั้งอยู่ในส่วนของอ่าวไทย ซึ่งเชื่อว่ามีแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ทำให้เขตแดนทางทะเลของพื้นที่นี้เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อน โดยเฉพาะกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาและเวียดนาม ซึ่งได้สำรวจทรัพยากรพลังงานในอ่าวตะวันออกอย่างแข็งขัน กองทัพเรือไทยและหน่วยงานความมั่นคงอื่นๆ ยังคงลาดตระเวนในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เพื่อป้องกันภัยคุกคามจากต่างชาติ และกิจกรรมที่ผิดกฎหมายเช่น การตัดไม้ทำลายป่า เพื่อรักษาทรัพยากรธรรมชาติของเกาะ แผนระยะยาวของรัฐบาลไทย คือการพัฒนาเกาะกูดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างสมดุลระหว่างการอนุรักษ์ธรรมชาติ กับการเติบโตของเศรษฐกิจ เพื่อหลีกเลี่ยงการพัฒนาที่มากเกินไป เหมือนที่เกิดขึ้นในเกาะอื่นๆ เกาะกูดเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวสายธรรมชาติ แต่สิ่งที่น่าสนใจอาจไม่ใช่แค่เรื่องการท่องเที่ยว แม้จะเป็นเกาะที่เงียบสงบ แต่ก็อุดมไปด้วยทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ และมีค่าหลายอย่างเช่น ทรัพยากรป่าไม้ ป่าดิบชื้น และป่าชายเลน ที่ช่วยดูดซับคาร์บอน และช่วยอนุรักษ์พันธุ์สัตว์หายาก ทรัพยากรน้ำจืดซึ่งหายากมากๆในเกาะกลางทะเล แต่เกาะกูดกลับมีน้ำตกหลายแห่งที่มีน้ำตกไหลตลอดทั้งปี ทรัพยากรทางทะเลมีทั้งแนวปะการัง ปลา และหอยกุ้งปู หลายสายพันธุ์ ถือเป็นแหล่งประมงของจังหวัดตราด และสามารถสร้างรายได้ให้ชาวบ้านอย่างยั่งยืนอีกด้วย และที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ทรัพยากรใต้ทะเลทำให้มีนักลงทุนต่างประเทศจับตา ซึ่งเป็นต้นเหตุทำให้เกิดข้อพิพาทชายแดนระหว่างไทยกัมพูชาในขณะนี้ คือรัฐบาลกัมพูชา ภายใต้การนำของสองพ่อลูกตระกูลฮุน ที่มักอ้างสิทธิ์ทุกที่ที่ใกล้ชายแดนกัมพูชา เมื่อรู้ว่าพื้นที่เหล่านี้มีมูลค่ามหาศาล ในมุมมองของประชาชนส่วนใหญ่และนักอนุรักษ์ ที่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับรัฐบาล กลับมองเห็นเกาะกูดสำคัญกว่าทรัพย์ใต้ทะเล คือเป็นเกาะที่รักษาสมดุลระหว่างธรรมชาติกับเศรษฐกิจ เพื่อไม่ให้ซ้ำรอยกับบางเกาะที่พัฒนาแล้วเสียสมดุล และหวงแหนไม่ให้ต่างชาติเข้ามากอบโกยทรัพยากรในพื้นที่ จนเปรียบเป็นสิ่งมีชีวิตที่ขาดลมหายใจ เกาะกูดอาจเป็นเกาะเล็กๆสำหรับใครบางคน แต่สำหรับโลกยุคใหม่ ที่ทรัพยากรเริ่มหายาก นี่อาจกลายเป็นขุมทรัพย์ที่ใครๆก็อยากได้ คำถาม เราจะรักษาเกาะกูดกันไว้ได้อย่างไร และจะรักษากันไว้ได้นานแค่ไหน